เอาละครับสวัสดีครับผมพ่อพี่น้อง ก็ที่ตามผมลูกเล็กเด็กแดงทั้งหลาย
ช่วงนี้รู้สึกมันจะเป็นหวัดนิดหน่อย
เราเล่นเกมวิ่งจับกันเถอะ
จริงเป็นเกมวิ่งแข่งนะครับผมซึ่งผมยังไม่มีความสามารถที่ชนะได้เลย อ้าวค้างเฉย ข้างต้อมข้างแต้ม เรามาค้นหากันเถอะ
เราจะเล่นจนกว่าจะชนะนะครับผม ปะโถเอ้ยมันจะไปชนะได้ไงง่ายได้ยังไงกัน
นี่ผมเบอร์แรง435เนี่ยคนเล่นเกมมีน้อยขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ย ไม่ใช่สิ
เฮ้ยจริงว่ะ คนเล่นเกมมีน้อยมากนะเนี่ย ขอให้บอกว่าผมชนะให้ดูนะครับผม
จริงๆชื่อช่องว่า Slot and Bear นะครับผมแต่มีหายไปแล้วนะครับก็เป็นลุงป้อมพาเกมแล้วกันนะครับผม เป็นอะไรดีวะ แบบนี้ดีกว่า
ชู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  วิบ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 นี่
เอาอะไรประมาณก็ไม่รู้ โนเนมซะด้วย
มา
เจอ18ครับโอ้มีดาบมีดาบ
จะฟันผมจะฟันผม
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ เอาพอกันเลยกู ทั้งบนทั้งล่าง ชิคเค เขาวิ่งเร็วจังวะ เขาจะรีบไปไหนเนี่ย ผมไม่เข้าใจจริงเลยทำไมเขาถึงรีบขนาดนั้น โอ้ความเร็วของเขานั้นช่างสุดแสนไม่ธรรมดา นี่ผม ทำอะไรของผมเนี่ย ผมพยายามไล่ตามมึงเร็วสิ ลิ้นพันกันเนี่ย จะตายข้างหลังมาแล้ว คุณครับ โอ้ยโน มันก็รีบเหลือเกินรีบไปไหนนอ รอผมหน่อยสิครับคุณครับ โอ้ตามทันเว้ย ตามทัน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  มีโอกาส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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีโอกาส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  เฮ้ยได้เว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 ้ย เฮ้ยติด นี่ผมแท็กติกสุดยอดนะครับผมขอบอกเลย ไปแล้ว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 อยู่มัน ตอนนี้ผมชนะแน่นอนตอนนี้ผมชนะแน่นอน ไม่รู้ชนะหรือเปล่าผมเดาเอา มีโอกาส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 สูงมีโอกาสสูงเย้ มีโอกาสสูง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  มีโอกาสสูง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  เอาตายพร้อมกันอีก พระพราเซเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ผมเล่นมา สักระยะหนึ่งแล้ว อย่างว่า กดสิครับผมต้องออกแบ็ค เพราะคุณรู้ช่อง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เกือบชนะแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม โอ้ อะไร อย่างวะ กดติดตามด้วยนะครับลุงป้อมแพ้เกมจะ ชื่อช่องมันเหยจังวะ เนาะ เอานะเอานะอย่าคิดมากอย่าคิดมาก นี่ผมต้องจัดการนี่เลยรวดเร็วรวดเร็ว มีตะคงตะขอซะด้วย จุด13ครับ นี่ ไปก่อนแล้วครับ คือจริงไปก่อนก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกจริงโอ้โห โอ้แท็กติกเขาดีมาก มาแล้ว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  อุ้ยเชิด ติดสตังติดสตัง โอ้ยไม่มองไม่มองไม่มองหมอกจางๆและควัน ขาแกจนบางทีไม่อาจรู้มันตามหลังมาแล้วไม่นะไม่ไม่ จะทำผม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 รีบเร็วรีบเร็วรีบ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  รีบเข้ารีบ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 โอ้ยตามติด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  ไม่นะไม่นะซาร่าจอร์ดโอเมก้าโอเมก้า3โดดโดดโดด เฮ้ยเดี๋ยวอะไรกัน นี่ผมนำหรือผมตามปะเนี่ย เฮ้ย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  ไม่มองตามมาอีกแล้วไม่มองไม่มองไม่นะไม่นะไม่นะไม่จะทำผมจะทำผม มันตามหลังมาทีแล้วโอ้ไม่โอ้ย พลาดแน่กูพลาดแน่ ได้อยู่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  ได้อยู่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 โอ้โหโดนแทงตายโอ้ไม่นะ ชีวิตหนอชีวิต มันช่างดูลำเค็ญเหลือเกินช่วงนี้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร โอ้ไม่นะฉันดูรำเค็ญเหลือเกิน ขอให้บอกขอให้บอก เอาเจอกันอีกแล้ว ฟาเตอร์ 69
นี่ฉันเล่นอะไรกันวะเนี่ย
เป็นเกมฟรีจาก Steam นะครับผมใครโหลดเล่นได้นะสนุกสนาน โหลดมาเจอกันได้นะจ๊บ โอ้โหดึงสลิง เจ๋งว่ะ มีติดโม้มีติดบั๊กเหมือนกันนะว่าไอ้นุ่ม เฮ้ย มันใช้ท่าใส่เฮาด้วยฮะ เร็วร้ายเร็วร้ายโดดบ้างเร็ว ทานอยู่ทานอยู่ผมนี่ไม่ธรรมดาผมบอกเลยผมนี่นักวิ่งลมกดฝีเท้าไว จากจาไมกาภาค 3เดี๋ยวไรฟ้า ขอให้บอกผมครูดาวไม่มีทางว่านอยู่แล้ว ช้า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 มาเลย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  เฮ้ยโอ้มันใช้ท่าใส่ผมอีกแล้ว พนุ่มจะใช้ท่าใส่ผมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มาสิฟ้า กลัวที่ไหนเล่าเฮ้ยเข้ามาเลยนี่อะไรอ่ะ เอาชนะเฉย โอ้โหพระเจ้าในที่สุดผมก็ชนะแล้วดีใจปลาบปลื้ม ปลาบปลื้มปลาบปลื้ม ชนะ2รอบนะครับผมจะเป็นแรง19เปิดอีโก้เปิดอีโก้เลยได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 ้เลย โอ้ ขอบคุณนะครับผมเหล่าซอทั้งหลายที่มาดูมาชมผมนะครับผม เช็ดได้หอกมาแล้วเว้ยเทโครต ขอให้บอก เปลี่ยนทรงผมได้ไหมเปลี่ยนไม่ได้ เพราะคุณลืมช่อง ใช้ไปก่อนแล้วกันชั่วคราว ชนะอีกรอบนะครับผมจะได้แรง19แล้ว เช็ด ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ มันมีวันที่ผมสามารถทำได้โอ้ไม่น่าเชื่อ โดยที่ฝ่ายตรงข้ามแพ้อาชาร์จอาชาร์จ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วรักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะ ให้โถ ก็คือลืมช่าง นี่ผมแผนนี้ไม่ได้ไม่ได้ผมต้องใช้ นี่ผมต้องเอานี่ส่วนใหญ่เฮ้ยมันแบนนี่ไปแล้วเว้ยคืออะไรฟัง นั่นน่ะจีคือใหญ่ Get ready to be different ชื่อเหมือนน้องชายว่าเลยว่าไม่ใช่หรอกมั้งบ้าบอ ใครก็มาติดตามรับชมนะครับผมสำหรับเกมได้นะครับ คลิปลงที่ลงทุกอาทิตย์นะครับ มีบ้างไม่บ้างก็ทนทนดูไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ บอกตรงๆว่าผมกำลังเก็บตังค์อยู่นะครับผมในการอัปเกรดคอมใหม่นะครับ คอมที่ผมใช้อยู่นี่ใช้มาเกือบ ใช้มาเกือบ 6-7 ปีแล้วมั้งครับ เฮ้ยชนะว่ะเฉย เกิดอะไรขึ้นวะ ชนะเฉยเลย อีอย่างว่า เดี๋ยวดิ ชนะ โอ เอ เอ โอ ไอ้ย่า เกิดอะไรขึ้นมา เดี๋ยวเมื่อกี้กับพริบตาไม่ทันเลย เอาไม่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 
ในที่สุดผมก็ได้19แล้วโอ้ไม่
เกมนี้เล่นในโทรศัพท์ได้นะครับผมเป็น แพลตฟอร์มอย่างหนึ่งที่โหลดได้จาก iOS และ Android นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่า Android จะเล่นแล้วเจอกันได้หรือเปล่านะ แต่เล่นใน Steam รับรองเจอกันแน่นอนนะครับ มาแข่งกันได้นะครับผม โอ้มี pistol
วับวับ
อ๋อเจอโนเนมอีกแล้วพอหนุ่ม เกมนี้รู้สึกเหมือนคนเล่นน้อยเหมือนกันนะเนี่ย
เขารู้สึกมันบอกได้
ใหญ่แซ่บไป อันตุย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  เชดตกใจตกใจไปแล้วครับไปแล้วครับไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้ว ผมไม่อยู่แล้วครับผมรีบครับผมรีบ เฮ้ยได้เลยได้เลย รออยู่รออยู่รออยู่ ได้อยู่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 ความเร็วแสงความเร็วแสงผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับ งงซะงงไปซะงงไปซะพ่อหนุ่ม อุ้ยอุ้ยมีปัก ไอ้ชิปป่อย นี่นายเล่นของใส่ผมอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยทำไมนายเป็นคนอย่างนี้อ่ะ ฮะ จิตใจนายเพื่ออะไรอ่ะ นายคิดว่าผมจะยอมง่ายๆเหรอไอ้ชิดกระโดดไม่ขึ้นอีก อุ้ยโดนอีกแล้วพนหนุ่มดูช่อง เกือบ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 อันนี้น่าจะรอดเหมือนกันเนี่ย อย่าให้ผมอย่าให้ผมนี่ผมตามติดผมตามติด ไอ้บ้า เฮ้ยพลาด โอ้ไม่พลาดเชเปล
เฮ้ยได้อะไรมาวะ เปิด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  มาเจอผมได้นะครับโซลเกมนะครับผมลุงสล็อตนะครับ สลัด มีคนถามว่าช่องพี่ทำอะไรกันแน่นะครับ เลอะเทอะอะครับเอาจริงเหมือนลอดช่องอะผสมกันมั่วหมดเลย เฮ้ยได้สีทันแน่มา โอเคครับวันนี้เราเจอเท่านี้ก่อนนะครับผมวันหน้าเจอกันใหม่ครับจุ๊บ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ